ทอที่ขี่มาหรอเนี่ยกัน
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ วันนี้จะพาไปเอาจักจั่นกันนะครับ
ดีครับพลา พลาเล่ละก็ดีป่ะ
ปีนี้จักจั่นออกเยอะมากเลยครับ เดี๋ยวไปเอากันนะครับว่าจะได้กี่ตัวนะครับ
อาจุขึ้นหัวไปนี่ เอ๊ะจะตอนบุเลยจะให้ก็ ให้ก็
เอาแล้วครับเอาแล้ว
เอาละครับ มาเก
ได้แล้วนะครับ
ตัดทุ่มเลยจะสุดตีเลยเด้อ
ตัวแรกเลยนะครับมันๆเลยครับ
แค่นั้นไปเลยนะ
เออ
แค่นั้นกัน
เออ ใช่ไปเยอะ
ไอ้เนี่ย
เออแกมันก็จะขึ้นมา
เดี๋ยวติดตามว่าจะมาเกาอ้ามากันนะ
บ้านเราไปมาจ้ะ ได้แล้วครับ
ได้แล้วครับได้แล้วครับ เยอะแล้วนะครับปีนี้ครับ
เอาร้านอะไรกันช่วย นะครับ
นี่นะครับนี่
ได้
โอเค
โอเค
นะครับก็แบบนี้นะครับ
อุชี
เอ๊ะ คุณล่าไอ้ตัวกันหรือเปล่า
น่าจะตัวใหญ่เลย
เดี๋ยวแกเย็นป้าไม่เล่บอลหรอ
ปันน่าจะมาก่อน ลาเดลมึง
ลูกแม่ไหนก็ไม่ใช่เนาะ
น่าจะมันออกมาตัวเลยครับ
แล้วก็จะสูงนี่น่าเบี้ยวเลย
ดูนะครับตัวนี้นะครับ ปึ๊บอ่า
อืมไปแล้วตัว
บินไปหนึ่งตัวสู้ชีวิต
อืม
กูดิกูดิ
ตัวนี้ตัวนี้
เขาก็ใส่ไม่ถูกจัง
เดี๋ยวฟังสองวันเนี่ย
จะที่ไปก็มันก็ไปจี
อะไรเนี่ย
เออมันก็ช่วยได้ให้เขาหน่อยจี นี่ ยา บูบูหรอ อืม
เอ๊ะเนี่ยเป็นอะไรบ้างเนี่ย
อยู่
ที่เดียวเนี่ย
เลยเลยแกอยู่เลยกูป่ะเลยเลยเลย เลยนี่คือคือนี่
ก็ได้ โดนโดนจะเนี่ยปะโดนปะโดนเลยเนี่ยปะโดนเป็นมือละมุมเนี่ย
ดูนี่ เดี๋ยวดูนี่จอที่เดี๋ยวตัดสีนี่ cái cho là phải nên được ba cho là một cái phát rồi hả ờ ô một cái đó đủ rồi ừ lo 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 được ba ตีแล้วตีแล้วตีแล้วให้ก็จะกินด้วยให้ก็เถีย สาธิตเลย ให้พี่ครับ ให้พี่ครับดูว่า
นี่พอที่ลิ้นก็ที่ลิ้นที่อะไร
ให้พี่ครับ
พอที่ แล้วตอนฉันที่ลิ้นดิ
อ๋อ
ตอนดูว่าพอที่ก็ได้เออก็ได้ก็เดนบลูตัวนี่เดนบลูเลย
พลาเลร่าเหรอดู
จะได้อุ้ยไปมาที่ก็เล่น
อืม
ดูบ้านทับพลาเลเจ
เล่นกันนะจ๊ะ
นั่นแหละจ้ะ
เอ้ย
เล่นได้จอดที่เลย
นี่ครับหลายตัวแล้วครับ
เล่เล่พอที่เล่นเด่นว่าอยู่ดอดูอยู่แล้วใช่
ก็
เดี๋ยว
ให้กันมากูเลยยัย
บัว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 
บ้าบีเหรอเล่นค่ะที่ที่
นี่ครับ บรรยากาศยามเย็นครับเห็น
นั่นแหละ
พระอาทิตย์ตกเลยครับ
เล่นได้ค่ะบีเลยค่ะ
พระอาทิตย์ตกดีแล้วครับ
โอ้ยเอาวุธเด่นเลยค่ะเอาวุธได้พอหลานเลยค่ะดิ
อืม
เอาวุธได้พอหลานเลย
นี่กัน
ว่าไปที่นี่มั้ง
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วอีกหนึ่งตัว อ่าบัตรเบียร์ดูไป
ปล่อยเดี๋ยววันนี้ไม่ได้เลย
เออให้แกอยู่กับลี่เนี่ยดูบาร่านี่เล่นนี่พี่นี่ ได้เลยครับ จักรจันทร์ครับ อืม
เอ้ยเอ้ยพอที่
ให้ก่อนดูไปมามามาเท่ากับยานี้ใช่
เล่นได้ป่ะเราดูเลยพอที่ พอที่
โอเค
เล่นได้ป่ะเลยเราดูบี้อย่างนี้
อืม
เล่นอะไร
เดี๋ยวเจ้าหา
เล่นเนี่ยอะไร
เดี๋ยว
เนี่ยเล่นเนี่ยก็เล่นเนี่ยเดี๋ยวที่นี่ เว้ยพอที่บ้าเว้ย
เออเออเออ
ลาเลย
นี่นี่นี่
เออเลยว่าได้ที่จอยบอเดย์เดย์อุคเลยไปดิ
แต่ปุ่นเลยประสบการณ์นี่ให้มาไป
นี่เดี๋ยว
อืม
เลือกเบนนะคะที่
เนี่ยนะ
เนี่ยบัว
我才家里管发了一点，这个拿红的。
ที่เบียร์หรอ เออนี่อยู่
เอ ออยู่ในกะหาเดี๋ยวเนี่ยกัน
有有个飞的可以。
อยู่เขาเรื่องว่าว่าไปไป ฮะจ๊ะ ดูปันนี้แล้วเหรอเนี่ยนี่เลย
你摆的吧，对不对？
ก็หลายจานหน้าเราบืดอ่ะ
อืม
啊啊，没办错的，
อืม
哇，到底到底呀，还说是乱了我了。
เว้ยเลยที่ประมาณอย่างนี้นะได้แล้วหนึ่งตัว
ได้แล้วหนึ่งตัว
เอออัพลาที่เหมือนจะแม่อัพลาเขียแกเลยตาเออ
อาจารย์จอกว่าที่มา
มา
จักรจันทร์ครับ ช่วยผู้ติดตามนะครับ
ที่ทะเลแล้วเราโทรตาม
อัพลาแล้วอีกว่าคิดตู้แล้วก็เหรอ นี่ได้แล้วครับ
นะครับ
ไม่แล้ววิชาการมืออยู่
ทะเลจอกว่าที่ อ๋อ
แล้วก็
เอ๊ะ ไปแล้ว
มาแล้วมาอีกหนึ่งตัว แล้วถ้าบ้านหรือเปล่า
แต่มีโรเละแต่จอเมย์พาเละเดี๋ยวอีหาแกอมือ
อืม
บอลแล้วทำ ไว้บอลเลย เอ๊ะดูเลย
บินไปแล้วครับ
อายุอายุอายุจังหวะที่นั่นแหละเดี๋ยวให้เกตีละ
เด พออาบือจ่อ
มาดูเลย
ไอ้ตัวไอ้ตัวเขาว่า
ฮะ
ว่าบนใช้ได้หมดเลย
น้ำมาเบื่อกะ
ฮะตัวได้หมด เอ๊ะ หลัก
อืมอืม
เงาอ่ะ
จอยที่นั่นน่ะบิ ที่มันบิ
นี่เหรอ การที่เดียว
ที่ดู
แต่กูโซ่ด้วยเลยที่มัน
อืม อืม